เรียนประธานสภาผมชุติพงศ์พิภพภิญโญผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์วันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานดังนี้เรื่องแรกถนนรยสองศูนย์หนึ่งห้าบริเวณแยกป้าสวัยก่อสร้างมาห้าปีไม่จบไม่สิ้นโครงการไม่มีความคืบหน้าผู้รับจ้างติดปัญหาสภาพคล่องผู้รับผลกระทบคือประชาชนการสัญจรผ่านไปมาเหมือนวิ่งบนผิวดวงจันทร์ฝนตกทีเละเทะถ้าฝนตกหนักมีน้ำท่วมเข้าบ้านพี่น้องประชาชนเรื่องที่สองถนนรยสามศูนย์หนึ่งสามเส้นนี้มีจุดวิกฤตหลายจุดเช่นตามแยกและคอสะพานที่ควรเร่งสร้างเพื่อแก้ปัญหาเส้นนี้ไม่กี่กิโลแต่สร้างมาเจ็ดปีได้แล้วครับจนชาวบ้านเรียกว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรจะต้องรอถึงแปดชั่วโคตรไหมครับถึงจะเสร็จฝุ่นเยอะเป็นปัญหาสุขภาพและอันตรายในการสัญจรทั้งสองเส้นฝากท่านประธานผ่านไปยังแขวงทางหลวงชนบทเพื่อเร่งรัดแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวปลวกแดงมาบยางพรสะพานสี่ครับเรื่องที่สามบริเวณแยกลุงอุ้ยมีการจราจรติดขัดขยายถนนไม่ได้มีการตั้งข้อสงสัยว่าเพราะเอกชนได้สร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรบนพื้นที่หลวงจึงขอฝากแขวงการทางจังหวัดไปตรวจสอบว่ามีการลุกที่หลวงจนสร้างปัญหาการจราจรจริงหรือไม่เรื่องที่สี่คือสี่แยกวัดจอมพลไม่มีสัญญาณไฟจราจรทั้งที่เป็นแยกที่รถผ่านเยอะมากเกิดอุบัติเหตุบ่อยขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาด้วยครับเรื่องที่ห้าถนนเส้นรอบอ่างเก็บน้ำประแสอำเภอวังจันทร์บริเวณจุดทางเข้ามีปัญหาผิวถนนพังไฟทางไม่สว่างเสี่ยงอุบัติเหตุอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่เจ้าของพื้นที่และหน่วยงานที่ได้รับการประสานทางซ่อมแซมเร่งแก้ไขครับเรื่องที่หกบริเวณถนนเส้นท่ากินข้าวหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายพังชำรุดเป็นหลุมบ่อมายาวนานสัญจรยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขด้วยนะครับชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องที่เจ็ดบริเวณชุมชนบ้านสามเนินตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายมีการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมมีผู้รับเหมาขนดินออกมาจากพื้นที่ก่อสร้างทำดินหล่นบนถนนมีฝุ่นเยอะอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกวดขันเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนจากการขนดินด้วยครับเรื่องที่แปดที่อำเภอวังจันทร์ถนนหลวงเส้นสามสี่สี่กิโลเมตรที่หกสิบแปดไฟส่องสว่างไม่ติดมานานต้องซ่อมแซมอันตรายมากๆครับและสี่แยกสหกรณ์ชะแวะกิโลเมตรที่แปดสิบสี่ต้องการไฟแดงที่แยกเพื่อความปลอดภัยของผู้สัญจรฝากแขวงทางหลวงจัดการด้วยนะครับเรื่องที่เก้าบริเวณถนนเส้นสามสามเจ็ดหนึ่งบริเวณหน้ามจพระยองและมหาวิทยาลัยหน้าวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายถนนเป็นเนินเป็นทางตรงยาวรถวิ่งเร็วเกิดอุบัติเหตุบ่อยคนสัญจรไปมาบาดเจ็บเสียชีวิตเยอะโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคืออบจระยองติดตั้งไฟจราจรทีนะครับอย่าให้การไปเรียนต้องเสี่ยงตายกันขนาดนี้เลยเรื่องที่สิบบ้านหนองม่วงหมู่สี่ตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์รองนายกอบตได้ประสานเรื่องการขอติดตั้งเครื่องสูบน้ำพลังแสงอาทิตย์แก้ปัญหาภัยแล้งทางการเกษตรตอนนี้เหลือขั้นตอนการขออนุญาตตามระบบราชการที่ยังไม่คืบหน้ามานานรบกวนเร่งรัดด้วยนะครับรวมถึงไฟถนนทางขึ้นชุมชนด้วยยังไม่มีตอนนี้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดูแลด้วยนะครับชาวบ้านสัญจรไปมาอันตรายเรื่องสุดท้ายเรื่องน้ำประปาในเขตผมมีทั้งขุ่นดำไม่ไหลในหลายๆพื้นที่ในอำเภอปลวกแดงเช่นหมู่บ้านสถิธรยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านโกลเด้นแลนด์หมู่บ้านซอยห้างแก้วหมู่บ้านละมิดาหลังโรงงานไฮพีหอพักต่างๆและอมตะซิตี้ระยองในตำบลมาบยางพรใช้น้ำประปาเอกชนที่แพงและไม่ได้คุณภาพชาวบ้านต้องจ่ายค่าน้ำทุกเดือนแต่น้ำที่คุณภาพไม่ดีบางคนเลยต้องซื้อน้ำมาใช้เองฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งประปาภูมิภาคและอปทที่ทำสัญญากับการประปาเอกชนต่างๆด้วยแก้ปัญหาด้วยนะครับแค่มีน้ำใช้ไม่ขาดแคลนมีคุณภาพไม่น่ายากขนาดนั้นถ้าทุกหน่วยงานใส่ใจขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับรักษาเวลาได้ดีนะครับ